คือเอาของคุณเป็นยังไงนะ
อันไหนฮะ
ไอ้กฎหมาย อากาสิโนถูกกฎหมาย
ครับ
แล้วของคุณมี พนันออนไลน์ถูกกฎหมายด้วยนะ
พนันออนไลน์เฉพาะ Event Base ก็คือไอ้ที่มันมีกิจกรรมยกตัวอย่างเช่นถ้ามันมีการแข่งม้าอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ก็สามารถทำได้อย่างที่สิงคโปร์เนี่ย
event based นี่ก็คือบอลม้า
อะไรทำนองนั้นแต่เราคงต้องมาคุยกันว่ามีอะไรบ้าง
แต่ไม่ได้หมายถึงพนันออนไลน์แบบไปโยกสล็อตกันในออนไลน์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละแบบ
อันนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ข้อมูลด้วยนะครับคือ
อืม
คือไอ้
เอานโยบายของคุณนะพรรคคุณนะ
ไอ้การพนันออนไลน์ที่มันเป็นพวกสล็อตพวกรูเล็ตพวกอะไรพวกนี้นะครับบาคาร่าอะไรพวกนี้
อืมอืม
ส่วนตัวผมผมเป็นห่วงมันจะคือ scam อย่างหนึ่งนะพี่ยุทธ
อืม
เพราะมันต้องใช้อัลกอริทึม
ใช่
แล้วอัลกอริทึมเนี่ยมันกำหนดเอาไว้แล้วว่าเจ้าจะได้เท่าไหร่อ่าคนที่เป็นเป็นคาสิโนเนี่ยจะได้เท่าไหร่
มันโกงอ่ะ เขาเล่นอะไรน้อยที่คุณจะเสียเปรียบวันยังค่ำ
ถูกต้องเขาแค่ใช้อัลกอริทึมให้คุณรู้สึกว่าคุณได้บ้าง
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยจุดมุ่งหมายของมันเนี่ยนะครับมันถูก control ในระบบอิเล็กทรอนิกส์เอาไว้แล้วว่าจะต้องทำให้ผู้ที่ออกแบบระบบเนี่ยนะครับได้ประโยชน์มากที่สุดดังนั้นเนี่ยไอ้คาสิโนไอ้ไอ้การพนันออนไลน์แบบที่มันเป็น
อืมอืม
slot machine อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ต่างอะไรกับ scam มันไม่ต่างอะไรกับการกับการพวกเว็บพนันที่มันมีการหลอกให้คนเล่นอะไรพวกนี้
คือให้ไม่ได้
ให้ไม่ได้
เพราะมันเป็นกรณีที่โกงอ่ะ
ถูกต้องฮะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะ
อ่าที่คุณพูดถึงในนโยบายพรรคคุณที่หมายถึงพนันอีเวนต์
ใช่ครับ
เช่นมีการแข่งม้า ที่มีวาระชัดเจนที่เข้าไปควบคุมผลมันไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
การแข่งฟุตบอล
ใช่ฮะ
ไอเดียคุณเป็นยังไงที่จะทำให้มันถูกกฎหมายรัฐกำกับ
คือผมคิดว่ามันต้องกลับมาที่เรื่องของเอาตั้งแต่การฟอกเงินก่อนเลยนะครับ
เอาก็กลับมาตรงที่บอกต้องแก้พวกนี้ก่อน
ฟอกเงิน มันมีสองส่วนมันมีมันมีการมันมีพรบกฎหมายซึ่งกฎหมายที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นกฎหมายที่ต้องต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ออกแบบมาณวันที่เรามีคาสิโน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องทำให้มันเกิดการรองรับนะครับสองก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำในเรื่องของคาสิโนคุณก็ต้องแก้ไขพรบการพนัน
อืม อืม
นะครับและคุณก็ต้องมีพรบเอ่อต้องมีกฎหมายที่จะควบคุมในเรื่องของคาสิโนที่จะทำยังไงให้มันเกิดความปลอดภัยมากขึ้น
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ยนะครับที่เมื่อกี้เราคุยกันไปตั้งเนิ่นนานเนี่ย
อันนี้คือคาสิโนอืม
คาสิโนเขาเป็นเขาเรียกว่า Casino Control Act
อืม
ก็คือกฎหมายเอ่อพรบการควบคุมคาสิโน
เสนอเลย
คือคืออย่างนี้พี่พี่ยุทธ เวลาเราบอกว่าเราจะเสนอเนี่ยนะครับ การเสนอถามว่าทำได้ไหมเราทำได้แต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องนะมันมันเป็นคนละหลักการกับสิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำนะ
เขาจะเสนอประกบไหม อืม
ซึ่งเวลาเราจะเสนอเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนคือด้านหนึ่งเนี่ยเราเสนอกฎหมายได้แต่สิ่งหนึ่งที่ฝ่ายค้านหรือฝ่ายสภาเนี่ยไม่มีอำนาจในการทำคือการบังคับใช้กฎหมาย
อืม อืม ใช่
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะแก้ปัญหาเรื่องนี้มันมีสองสองส่วน
อืม
ส่วนที่มันเป็นกฎหมายซึ่งต้องผ่านสภาแต่ส่วนที่มัน คุณต้องเป็นฝ่ายบริหารนะคุณถึงจะทำได้
บังคับใช้
ก็คือการบังคับใช้
อืม
ซึ่งต่อให้เรามีกฎหมายที่ดีแต่การบังคับใช้กฎหมายที่ยังมีปัญหาอยู่เนี่ยมันก็ยังมีปัญหาผมเอายกตัวอย่างนะครับพี่ยุทธคิดว่า การดำเนินคดีเกี่ยวกับบัญชีม้าเนี่ย
อืม
แล้วขึ้นไปถึงศาลจริงๆเนี่ย มันมีสักกี่คดี ผมบอกเลยน้อยมากนะครับคนที่เป็น
เอาคุณมีข้อมูลว่าน้อย
น้อยมากผมผมคุยกับทั้งปปงผมคุยกับหลายๆภาคส่วนที่เขาทำหน้าที่ในเรื่องนี้มันน้อยมากนะครับในการที่จะทำนี้แล้วตำรวจไม่อยากทำด้วย ต้นทุนของการทำคดีในแต่ละคดีเนี่ยผมเคยถามตำรวจนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
อืม
ตำรวจบอกว่าตำรวจมีทรัพยากรจำกัดจำกัดนะเข้าใจว่าสัก สอนอหนึ่งอาจจะมีเงินงบประมาณในการทำเรื่องนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทเนี่ย
อืม
ถามว่าเขาจะเอาเงินเหล่านี้ต้นทุนของการทำคดีเหล่านี้ไปเสียเวลากับบัญชีม้าไม่ไม่ส่วนใหญ่เคลียร์กันตรงนั้น ส่วนใหญ่ก็เคลียร์กันเฮ้ยโอ้พอเจอบัญชีม้าที่เป็นคนที่น่าสงสารหน่อยอ่ะก็ตกลงจบใจ ก็เคลียร์กันตรงนั้นไม่ได้มีการดำเนินคดีอย่างจริงจัง
เอาผมคิดว่ามีการดำเนินคดี
ไม่มีเต็มที่เลยนะก็คืออาจจะมีการอายัดบัญชีในลักษณะที่ใช้เลขสิบสามหลัก
อืม
ซึ่งจะทำให้ คน
ชีวิตเขาจะมีปัญหาหลังจากนั้น
เจ้าของ ก็จะมีปัญหาตรงนั้นแต่ว่าการดำเนินคดีอย่างจริงจังเนี่ยน้อยมากยังไม่นับว่าเมื่อดำเนินคดีไปแล้วสิ่งที่ปปงเขากังวลในนี้ผมพูดในรายการนี้ผมอยากให้
อืม อืม
ให้ทุกฝ่ายโดยเฉพาะองค์กรอย่าง
อืม
องค์กรตุลาการเนี่ยได้รับทราบ
อืม
คือเขาก็จะรู้สึกว่าพอดำเนินไปแล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าการตัดสินให้มีความผิดอย่างอย่างเป็นระบบอะฮะ หลายกรณีมันมีการยกฟ้องพอมีการยกฟ้อง ทางฝ่ายฝ่ายที่จะต้องไปตามล่าตามจับเขาก็รู้สึกว่าแล้วอย่างนี้จะไปจับทำไมอ่ะจับไปก็เสียเวลา มันก็มีปัญหาเรื่องนี้อีก
ไม่บัญชีม้าชิมม้าเนี่ยมันคือภัยคุกคามใหญ่นะ
โอ้โหใหญ่มาก
แล้วทำไมถึงมองว่าไปยกฟ้องอ่ะ
คือผมเข้าใจว่าในเชิงการพิสูจน์หลักฐานนะฮะในศาลเนี่ยนะครับก็ยอมรับว่ายังมีปัญหาใช่ครับการพิสูจน์เจตนาเนี่ยยังมีปัญหาอยู่
ว่าเขาเจตนาไหมอย่างเงี้ยเหรอ
มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลวันนี้เขาถึงอยากจะยกเครื่องไอ้ตัวพรกอาชญากรรมทางไซเบอร์ฉบับใหม่
อืมอืม
นะครับ ผมเลยคิดว่าทั้งหมดนี้นะครับแค่เรื่องเล็กๆแบบนี้เอาจริงๆไม่ได้เล็กหรอกเรื่องมันใหญ่เนี่ยนะครับแต่ว่า
ใหญ่ แต่มันถ้าดูไซส์กับโน้ตอันนี้เล็ก
อันนี้เล็กเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเรื่องของถ้าเรามีคาสิโนเนี่ยมันจะมีการฟอกเงินที่เข้ามานะครับเพิ่มมากขึ้นผมเลยมองว่าวันนี้ถ้าเกิดเราจะทำเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนหากว่าวันหนึ่งข้างหน้าเราเป็นรัฐบาลเราจะทำเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
step แรกจึงไม่ใช่การทำคาสิโน
อืม
step แรกของการทำในเรื่องนี้มันคือการทำให้การบังคับใช้กฎหมายและตัวกฎหมายที่จะมารองรับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการดำเนินการอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการฟอกเงินเนี่ย
อืม อืม
มันจะต้องมีประสิทธิภาพแล้วมันจะต้องมีการควบคุมนะครับตัวคาสิโนด้วยคือกำหนดหน้าที่เหมือนที่ผมบอกก็คือว่าคุณต้องกำหนดนะคือไม่ใช่ว่ารัฐเนี่ยภาครัฐดูอย่างเดียวในเรื่องของการฟอกเงินแต่คาสิโนก็ต้องมีหน้าที่ในการเข้าไปดูด้วยนะครับ
อืม อืม
หลายๆองค์ประกอบเหล่านี้เราจึงคิดว่าเวลาเราจะทำในเรื่องของคาสิโนเนี่ยมันจึงไม่ใช่นโยบายเร่งด่วนนะครับนโยบายที่เร่งด่วนที่สุดคือการต่อต้านการฟอกเงินซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศตอนนี้
อ่าทางโน้นบอกเศรษฐกิจสำคัญปากท้อง
จริงๆมันเรื่องเดียวกัน
อืม
ถ้าถ้าคุณขจัดในเรื่องของการฟอกเงินได้เนี่ยเงินที่มันไหลออกจากกระเป๋าของประชาชนมันก็จะน้อยลง
อืม อืมอืม
นะครับ
อ่าท่านี้คุณไม่เชื่อเหรอที่คุณพ่อนายกพูดไว้
<laughs> คุณพ่อนายกไม่มีอำนาจอะไร
ไม่เขาบอกว่าปีนี้จบนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณพ่อนายกเนี่ยนะครับได้พูดเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
ใช่
ถ้าผมจะไม่ผิดพูดในเวทีเนชั่นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ด้วย
นะครับ วันนี้พศเปลี่ยนแล้วฮะ
อ่าตอนนี้
ยังไม่มีอะไรแก้เลย อย่างที่ผมบอกไงว่า คือผมเชียร์นะ คือตอนนี้ผมพยายามไม่ไปมองแล้วว่านี่คือพ่อนายก นี่คือนายกตัวจริง นายกตัวปลอมอะไรไม่ไม่สนใจละ
อืม
ผมอยากจะให้ปัญหาของพี่น้องประชาชนในวันนี้ โดยเฉพาะเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยถูกปราบปรามฮะ
อืมอืม เข้าใจ
เป็นวาระแห่งชาติเลย ผมอยากให้เรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยได้รับความสำคัญเหมือนกับไอ้เรื่องของสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex
อืมอืมอืม
คือถ้ามันเป็นวาระแห่งชาติแบบนี้ ผมเชื่อว่าเราปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ แล้วเราจะไม่เคยเจอกรณีแบบซิงซิงนะครับกรณีแบบซิงซิงวันนี้ทำลายการท่องเที่ยวขนาดไหน
อืม เสียหายเยอะอืม
เราต้องยอมรับ
ใช่
แล้วผมจำได้พี่ยุทธเนี่ยสัมภาษณ์ผมหลังจากเกิด
อืม
เกิดกรณีซิงซิง
อืม
ผมจำได้ว่าผมเป็นคนบอกเองว่า
อืม
กรณีซิงซิงทำลายการท่องเที่ยวแน่นอน
อืม
แล้วมันทำลายจริง
ผลกระทบเกิดแล้ว
เกิดแล้วนะครับชัดเจน
อืม เขาเรียกว่าซิงซิงเอฟเฟกต์แล้วตอนนี้
ครับ
เอ่อก็คือคนที่ไม่เคยมาหมายถึงคนจีน
ครับ
คนที่เคยมาแล้วไม่กระทบ
แล้วผม
คนที่ไม่เคยมาจะกลัวยกเลิกทัวร์ยกเลิกการเดินทาง
นี่พูดขนาดนี้เลย สื่อจีนเนี่ยมีเจ้าหนึ่งเอ่ยชื่อได้ไม่ได้เสียหายเป็นข้อเท็จจริงนะครับ
อืม
ชื่อ Phoenix News
อืม
ก็เป็นสื่อที่ค่อนข้างพอสมควรและมีการแชร์ในโลก
อืม
ในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมอืม
เขาพูดไปถึงขนาดนี้ฮะเขาพูดไปถึงขนาดว่าการช่วยซิงซิงทำไมมันง่ายจังเลย
อืม
เขาบอกว่าตำรวจไทยแค่โทรไปกริ้งเดียวแล้วแล้วก็ซิงซิงได้กลับบ้านเลย
อืม อืม
ความหมายคืออะไรความหมายคือเขาไม่ได้คิดว่าตำรวจไทยมีประสิทธิภาพนะแต่เขากลับคิดว่าเฮ้ยตำรวจไทยเจ้าหน้าที่รัฐไทยเนี่ยรู้กันกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแล้วมันก็เกิดคำถามต่อมาว่าเอาแล้วคนอื่นๆเนี่ย
อ่านว่าอย่างนั้นเหรอ อ่านว่าอย่างนั้นเหรอ เอาหมายถึงเวลาติดต่อไปได้ตัวทุกทีเลย
<laughs> กลายใช่มันกลายเป็นว่าแล้วคนอื่นๆที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ย
ก็ยิ่งเป็นลบ
มันหมายความว่าไงมันก็ยิ่งเป็นลบนะครับยิ่งเป็นลบ
ยิ่งเป็นลบ อืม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 
มันกลายเป็นปัญหาแบบนี้ผมถึงบอกว่าผมเข้าใจนะครับว่ารัฐบาลเนี่ย
อืม
พยายามที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
นะครับผมเข้าใจแต่คุณมองข้ามภัยความมั่นคงเรื่องนี้ไม่ได้
อืม
มันเป็นผลลบเชิงเศรษฐกิจเหมือนกัน
อืม
มันเป็นผลลบที่ทำให้เศรษฐกิจของเราวันนี้อ่อนแอ
อืม
นะครับ
อ่ะตอนนี้ออนไลน์ภัยออนไลน์เนี่ยมันคืออาชญากรรมอันดับหนึ่งของประเทศ
ถูกต้องฮะ
พอๆกับยาเสพติดเลย
ผมผมไม่รู้ว่าอันไหนหนักกว่า
อืมอืม
นะครับแต่ยาเสพติดก็เป็นเรื่องที่ดูเบาไม่ได้
ตอนนี้ อ่าผมกลับมามีภาระผมนิดหน่อยของคุณก็คือที่หาเสียงไว้ตอนพรรคก้าวไกลพรรคส้ม
ครับ
ไอ้สองนโยบายนี้เนี่ยถูกกฎหมายคือข้อที่หนึ่งคุณบอกไม่เร่งด่วน
ไม่เร่งด่วน
แล้วมาคนละหลักคิด
คนละหลักคิด
ของเราคิดว่าจะต้องเอาที่มันมีอยู่เนี่ย
ครับ
ทำให้มันถูกต้องแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นไม่เร่งด่วนต้องทำกฎหมายให้พร้อมมั่นใจว่าการบังคับใช้พร้อม
ครับ
คุณเข้าคุณเข้าไปอย่างนั้นถูกไหม
ถูกต้องครับ
ไม่ได้แปลว่าทำก่อน
ไม่ใช่ คือความหมายก็คือทำพวกการต่อต้านในเรื่องของฟอกเงินอะไรพวกนี้ให้พร้อมก่อน นะครับ
อืม
แล้วถ้าทำพร้อมแล้วมาคุยกันเรื่องของการเปิดคาสิโนได้
อ่าอันนี้หมายถึงบ่อนการพนันเลยนะของคุณอ่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ไอ้ที่มันมีอยู่เนี่ย
คือไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่มีอยู่เราไป legalize ทันทีนะ
อืม
แน่นอนมันก็คงต้องมีกระบวนการ sandbox ทดสอบระบบว่าสุดท้ายมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ อันนี้มันก็ต้องมีแล้วมันก็ต้องรวมไปถึงมาตรการในเรื่องของการรองรับกับผลกระทบของทางสังคมซึ่งมันจะมีแน่นอน
ทางสังคม อืม
อย่างของสิงคโปร์เขาก็จะใช้วิธีการก็คือว่ามันมีตั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษา
อืม
นะครับไอ้เรื่องของการแบนที่เมื่อกี้คุยกันเนี่ยว่า สมมุติว่าคนคนนั้นเนี่ยติดการพนันนะครับ
อืม
ของคุณจตุพันธ์บอกว่าก็เดี๋ยวให้ครอบครัวสามารถ report ได้เลยอันนี้มันก็สามารถทำได้รวมไปถึงการแบนตัวเอง อย่างเช่นเฮ้ยผมค้นพบแล้วผมไม่ไหวแล้วผมควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วผมขอให้มันมีการแบนตัวเองทำได้
อันนี้สิงคโปร์
อันนี้สิงคโปร์ทำได้
อาจจะกี้เขาบอกว่าดีถึงเวลาเมียร้องไปหนึ่ง นายนี่ขึ้น เอ ไอ ตรวจจับปุ๊บไม่ให้เข้ากูไม่เชื่อเหรอ
มัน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 ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคือคือหนึ่งคือ เอ ไอ อะไรเรายังไม่รู้เนาะอย่างที่ผมบอกก็คือว่าวันนี้เราคุยขั้นเตรียมการแล้วเราไม่เห็นการเตรียมการอะไรที่มีความพร้อมเลยแล้วผมจะพูดไปถึงขนาดนี้นะว่าอย่างของของกฎหมายฉบับนี้อันนึงที่เมื่อกี้ผมพูดไปเนาะแต่ลืมคุยกับคุยต่อกับพี่พี่พี่หนิมเนาะว่า
อ่า อืม อืม เออ
อย่างของเราเนี่ยเรากำหนดให้มันมีการกู้เงินได้ ของสิงคโปร์เนี่ยพลเมืองสิงคโปร์เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะเดินไปกู้ได้นะ
เออ
เออซึ่งถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้มันมีการกู้ได้ ผิดกฎหมายนะที่สิงคโปร์
อ่าคือ
แล้วที่สำคัญนะ
คือบ่อนผิดกฎหมายว่าเราเนี่ยกู้ได้
สิ่ง ของเราอาจจะกู้ของเราเนี่ยเขียนเลยนะเขียนเลยนะว่าให้กู้ได้
อ่าผิดกฎหมายนะ เออเออ
แล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาสังคมเพราะว่าคนมันก็อาจจะเอาก็คือไปกู้เกินตัวแล้วมาเล่นการพนันอ่าก็มีปัญหาและที่สำคัญก็คือว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้กู้นอกระบบด้วย
จำนำ อืม อืม
ของเราเนี่ยวันนี้นี่การกู้นอกระบบเพียบ
อืมอันนี้หมายถึงในสภาพแต่กฎหมายไม่ได้เขียนเอาไว้
ในในสภาพ ของของเราเนี่ยในกฎหมายไม่ได้เขียนการกู้นอกระบบ
เขียนไว้แต่ว่าให้กู้ได้
ให้กู้จากคาสิโนได้
อืม
ครับ
อ่ะพอสมควร